อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของโอกาสในการทำ tapering ใช่ไหมครับ แล้วก็ตลาดหลังจากนั้นนะนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็มีข่าวหนาหูเรื่อยๆนะครับว่า Fed จะทำการ tapering ในเดือนหน้าในประชุมครั้งต่อไปเลยหรือเปล่าใช่ไหมครับ ก็ก็มีเรื่องของ reverse repo rate ใช่ไหมครับ ที่ก็ พุ่งสูงขึ้นนะครับ ปกติแล้วตรงนี้นี่จะเกิดขึ้นระหว่างไตรมาสใช่ไหมครับ แต่ว่ารอบนี้นั้นเป็นสัญญาณที่แปลก เพราะว่ายังไม่สิ้นไตรมาสก็ เพิ่มขึ้นมาสูงแล้ว บวกกับปัญหาเรื่องเงินเฟ้อต่างๆนะครับ เรื่องราคาบ้าน แล้วก็มีศาสตราจารย์โรเบิร์ตชิลเลอร์ก็ออกมาพูดใช่ไหมครับว่าราคาบ้านนั้นค่อนข้างที่จะ สูง เกินไป แล้วก็ Data ต่างๆ ก็บอกออกมา ก็บ่งชี้นะครับว่าปัญหาของการพิมพ์เงินที่เยอะเกินไปนั้นมันค่อนข้างเกิดขึ้นอยู่ ใช่ไหมครับ ก็มันก็เลยมาลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่า taper จริงๆเนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับ ตลาดใช่ไหมครับ ก็เบื้องต้นแล้วถ้าตลาด taper ก็เท่ากับว่าจำนวนเงินในระบบจะน้อยลงใช่ไหมครับ ก็มีคนเขาก็คาดการณ์ว่า จะมีคนแห่ขายบอนด์ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีคนเข้ามา bid ราคากัน เหมือนสมัยที่ Fed แล้วนะครับ แต่ก็จากบทความนี้ก็บอกว่ามี Wells Fargo Wells Fargo ใช่ไหมครับ ที่ติดปัญหาเรื่องการแบนอะไรบางอย่าง ผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่เห็นว่า มีเม็ดเงินประมาณ ห้าร้อย billion เลยทีเดียวก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเม็ดเงินตรงนี้เข้ามา subsidize แทนสิ่งที่ Fed จะลด QE ก็เท่ากับว่า จะยังคงมีเม็ดเงินเข้ามาสนับสนุนตลาดอยู่ใช่ไหมครับ แล้วถ้าหากว่า Fed ประกาศลด QE หรือ Signal ในสิ่งของการเพิ่มดอกเบี้ย ในอนาคตใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการบ่งบอกให้ตลาดรับรู้ว่าเรากำลังเข้าสู่ในเฟสของการ deleveraging ใช่ไหมครับ ก็คือการลด กู้หรือการ ทบทวี <laughs> ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะส่งผลต่อตลาดอะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็เบื้องต้นผมก็คาดว่าน่าจะไปกระทบกับตลาดของสินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆก็คือลด QE จำนวนเงินลดลง แต่ปัญหาก็คือผมผมคิดว่าถ้าถ้าถ้าลด QE แล้วก็ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยขั้นแรกเลยมันจะไปส่งผลกับอัตราความคาดหวังเงินเฟ้อก่อน ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าอัตราความคาดหวังเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงเร็วกว่า yield สหรัฐก็เท่ากับว่า real yield นั้นจะกลับ ไปลบน้อยลงใช่ไหมครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณลบ ลบแปดลบ ศูนย์จุดแปดเก้า ถึงลบ ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้ yield สหรัฐอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก มันติดลบได้จุดเก้าก็แปลว่าความคาดหวังเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า สองจุดสี่ สองจุดห้า ใช่ไหมครับ ถ้าหากว่า การลด QE นั้นเกิดขึ้นจริง แล้วความคาดหวังเงินเฟ้อนั้นลดลงแล้วผู้คนต่างคิดว่า เงินเฟ้อนั้นไม่มีจริง แต่เรากำลังเข้าสู่เข้าสู่การ disinflation หรืออาจจะไปถึงขั้น เงินฝืดหรือ deflation ได้เนี่ยก็ จะส่งผลให้ real yield นั้นลบน้อยลง เนื่องจากความคาดหวังเงินเฟ้อที่ลดลงมาเองนะครับ แล้วถ้าหากว่า bond yield ไม่สามารถกดลงไปได้มากกว่านี้ หรือ อาจจะลงหรือหรือ ไม่นี่ก็คาดไม่ได้นะครับ แต่เอาถ้าเป็น scenario แรกก่อน ถ้าหากว่า bond yield สูงขึ้นเนื่องจาก Fed ลด QE แล้วเม็ดเงินมาสนับสนุนไม่เพียงพอต่อเม็ดเงินที่ Fed ออกไป ก็จะเท่ากับว่า real yield อาจจะพลิกกลับไปเป็นศูนย์หรือบวกได้เลยทันทีนะครับ หรือถ้ากรณีที่ สอง คือ real yield อยู่ประมาณนี้ แต่ความคาดหวังเงินเฟ้อลดลง ก็จะเท่ากับว่า real yield นั้นติดลบน้อยลงเข้าใกล้ศูนย์มากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าในรูปแบบที่ สาม ก็คือผู้คนคิดว่าโอเค เรื่องเงินเฟ้อไม่น่ามีปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดในการเข้าซื้อบอลก็เท่ากับว่า bond yield จะลด จะกดลงใช่ไหมครับ แต่ ความคาดหวังเงินเฟ้อนั้นก็ลดลง แต่มันจะเป็นการลดลงทั้งสองทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ทำให้ real yield นั้นอาจจะ ลดน้อยลงบ้าง แต่อาจจะไม่ถึงแต่อาจจะไม่มากเท่ากรณีที่ที่สองหรือกรณีที่หนึ่งใช่ไหมครับและทีนี้เนี่ยถ้าเป็นกรณีของกรณีแรกที่ bond yield นั้นเด้งขึ้นไป เนื่องจากไม่มีคนมา bid ราคาได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ Fed คอยมา bid ให้เราตลอด ก็จะเท่ากับว่า เงิน real yield นะครับดอกเบี้ย yield ที่แท้จริงเนี่ยก็อาจจะไปไปไปเจอกันที่ศูนย์หรือเป็นเป็นบวกนะครับ ซึ่งปกติแล้วในตลาดภาวะปกติจะเป็นบวกนะครับ ซึ่งสภาวะนี้แล้วก็คาดว่าน่าจะส่งผลเสียต่อสินทรัพย์เสี่ยงสูงสุดนะครับ ก็อาจจะรวมถึงคริปโต อันนี้น่าจะเสี่ยงที่สุดแล้วใช่ไหมครับ ก็เป็นคริปโตก่อน แล้วก็จะมาในรูปแบบของ tech ที่เป็นรูปแบบของ growth จัดๆ ในรูปแบบของ หุ้น tech ที่ยังไม่มีแม้กระทั่ง พี อี นะครับ ดูที่ price per sale หรือว่า metric ต่างๆนะครับที่นักลงทุนแต่ละคนจะ prefer กันนะใช่ไหมครับ ก็ คาดว่าจะกระทบ หุ้นเหล่านั้นหนักที่ sector เหล่านั้นหนักที่สุดนะครับ แล้วก็หุ้น tech ก็คาดว่า tech ที่มี พี อี นะครับ ก็คาดว่าน่าจะได้รับผลกระทบไปด้วย แต่คาดว่าจำกัดนะครับ ซึ่งผมก็ลองไปเช็คใน Morningstar หรือว่าเว็บต่างๆนะครับ ไปเปรียบเทียบ พี อี หรือว่าจะเป็น forward พี อี นะครับ จากค่าเฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลังเนี่ย ผมเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ หุ้นกลุ่ม FANGMAN ราคาณปัจจุบันนะครับ ก็ค่อนข้างเข้าใกล้กับค่าเฉลี่ย ห้า ปีแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่บางตัวนะครับ ก็อาจจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยไปแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณเท่าค่าเฉลี่ยหรือสูงกว่าเล็กน้อย แล้วถ้า Fed ลด QE เนี่ย ก็เบื้องต้นกระทบคริปโตใช่ไหมครับ แล้วก็หุ้น growth แบบ tech growth เลยนะครับ ที่ไม่มี พี อี แล้วก็หุ้น tech แล้วก็อาจจะไปกระทบในเรื่องของ เรื่องของ sentiment ตลาดนะครับ ที่ว่า Fed ลด QE ก็อาจจะเกิดการ sell off ได้ เพราะว่าทั้ง เอส แอนด์ พี NASDAQ หรือ Dow Jones เนี่ยก็ไม่มีไม่มี correction หนักๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มา ถ้าจำไม่ผิดก็เกือบจะหนึ่งปีนี้ไม่มีนะครับ ปีนี้ยังไม่มี เพราะงั้นก็นี่อาจจะเป็นเหตุผลในการให้มีหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็เหตุผลที่สองนะครับ ซึ่งถ้า Fed ลด QE หรือส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นการบอกตลาดว่าเม็ดเงินในระบบจะน้อยลงใช่ไหมครับ ก็เป็นการดึงเงินจากระบบกลับไป ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อค่าเงิน dollar index ให้แข็งค่าขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้คิดแบบตรงๆก่อนนะครับ คิดแบบซื่อๆก่อนก็อาจจะทำให้ค่าเงิน dollar index นั้นสูงขึ้น ซึ่งถ้าเกิด dollar index ที่สูงขึ้นแล้วนั้นก็ตามทฤษฎีหรือตามตำราก็เล่าขานกันว่าจะส่งผลเสียต่อตลาดหุ้น อี เอ็ม ใช่ไหมครับ ก็พวกไทยเวียดนาม จีน เกาหลีต่างๆใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นตลาดที่จะได้รับคาดว่าได้รับประโยชน์นะครับจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลง ซึ่งก็ได้รับประโยชน์ไปแล้วนะครับ ช่วงประมาณไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีก่อนก็ค่อนข้างทำผลตอบแทนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ยกเว้นอาจจะต้นปีวันนี้ก็อาจจะมียกเว้นประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาเฉพาะตัวในประเทศเนื่องจากทำการเนื่องจากประเทศจีนนั้นมีการ deleveraging ก่อนประเทศสหรัฐใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องของ anti antitrust law ที่ไปกำกับดูแลบริษัท tech จีนใช่ไหมครับ ซึ่งผมคิดว่า noise ตรงนี้ก็น่าจะยังอยู่กับตลาดต่อไป แต่อาจจะไม่นานแล้วก็ได้เพราะว่ามันก็มีมาตั้งแต่เดือน สอง แล้วใช่ไหมครับ ก็ไม่น่าจะลากยาวไปถึงไตรมาสสี่หรือเปล่า แต่ไตรมาสสามนี่ผมคิดว่าน่าจะได้รับอานิสงส์จากการลด QE ของ Fed ไปด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าตลาดส่วนใหญ่ตลาดส่วนใหญ่ตลาดปีนี้ได้รับผลตอบแทนเป็นอาจจะส่วนใหญ่ก็เป็นบวกใช่ไหมครับ ถ้าอิงจากดัชนีหลักๆของโลก ก็ในกรณีนี้อาจจะเป็นของสหรัฐนะครับ ก็ผมคิดว่ามีเหตุผลเพียงพอในการขายใช่ไหมครับแถมตลาดคริปโตนั้นก็เรียกว่าเป็นตลาดสินทรัพย์เสี่ยงที่สุด ซึ่งถ้า Fed ลด QE จริงๆเนี่ย มันจะทำให้ bond yield นั้น ตอนนี้เป็น real yield มันติดลบใช่ไหมครับ ถ้าอิงจาก Ray Dalio ที่บอกว่า cash is trash trash หรือว่าที่บอกว่าบอลนั้นไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆเลย เนื่องจาก real yield เป็นลบ ซึ่งถ้าผมคิดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ bond yield real yield นะครับกลับไปปิดที่ศูนย์หรือเริ่มพลิกกลับมาเป็นบวกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเม็ดเงินสถาบันใหญ่ๆต้องอาจจะนะครับมีการดึงเงินออกจากคริปโต tech growth แล้วก็จะเป็นหุ้น tech ต่างๆนะครับกลับไปสู่ตลาดบอลได้ เนื่องจากผลตอบแทนนั้น อาจจะใช้คำว่าน่าดึงดูดก็ไม่ได้ แต่ว่าผลตอบแทนนั้นกลับมามีความน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็คิดว่า เดือนมิถุนายนนั้นเป็นเดือนที่น่าจับตามองนะครับ ก็ถ้าเกิดประชุมครั้งหน้าเกิดการพูดถึง QE จริงๆนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ที่จะเอามาแชร์ให้ เพื่อนๆฟังกันเฉยๆนะครับ ส่วน ถ้าอยากได้รับข้อมูลเพิ่มเติมใดๆที่ลึกกว่านี้ก็ลองไปดูในที่ผมแปลมาไว้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นผมแปลมาไม่หมดนะครับ ก็เป็นแค่ส่วนสำคัญที่ผมคิดว่านักลงทุนควรรู้นะครับ ก็ถ้านักลงทุนอ่านแล้วรู้สึกสนใจบทความไหนเป็นพิเศษก็ไปกดดูในฉบับเต็มได้นะครับ ก็อาจจะแน่นและดีกว่าผมใช่ไหมครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ